ทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะคะเด้อมื้อนี้แม่มาลอนก็กลับมาแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกของการไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องหลังจากไป เที่ยวแล้วก็ปิดเทอมพักผ่อนเนาะ3อาทิตย์ค่ะพี่น้องเป็นholiday หรือว่าภาษาเยอรมันเอิ้นว่าเรา กะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ได้ไปเฮ็ดงานกะ สนุกดีค่ะพี่น้องก็ม่วนอยู่ไปเฮ็ดงานก็ได้เล็กน้อยก็มาบ่หลายดอกค่ะมื้อนี้มาจัก ในกลุ่มข่อยนี่ประมาณ10คนเนาะกลุ่มหนึ่งมีอยู่10คนของกลุ่มตุข่อยนี่มาอยู่เล็กน้อยมาอยู่7คนค่ะพี่น้อง ก็คือฮอดเขาค่ะคือฮอดเล็กน้อยพอได้กอดเล็กน้อยก็มีแฮงค่ะพี่น้องว่าง่ายๆว่า มีความสุขเนาะก็เฮ็ดให้บ่เมื่อย พอดีว่าช่วงนี้แม่มาลอนก็ยังยากอยู่กับการย้ายห้องอยู่ค่ะก็คือแบบว่าย้ายขึ้นมาแล้วมันก็ต้องแบบว่า มาเก็บให้มันเข้าร่องเข้ารอยค่ะพี่น้องก็เลยอันบ่ทันมีเวลาตัดต่อคลิปอันที่ไปเที่ยวมาให้หมู่เจ้าเบิ่งให้ได้เบิดครบทุกอันคลิปเนาะค่ะเนาะก็ยังมีอีกหลายคลิปอยู่ค่ะก็สิพยายามตัดต่อแล้วก็ ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้พอดีว่าถ้าข่อยไปยากนำตัดคลิปท่องเที่ยวอยู่หั่นมันก็สิโดนนะคะบันทึกประกอบกับว่าบ่ค่อยมีเวลานำค่ะมันเปิดเทอมแล้วก็เลยคิดพ้อว่ามี FC เพิ่นสอบถามเข้ามาว่าแม่มาลอนนี่อายุเท่าใดแม่มาลอนนี่เฮ็ดอันไปเรียนหนังสืออยู่พีอะ เฮ็ด Ausbildung อยู่พีน่ะ เขากำหนดอายุบ่จั่งซี้นะค่ะแล้วก็เรียนโดนบ่อิหยังไปจั่งซี้นะค่ะก็เลยว่าโอเคมื้อนี้เดี๋ยวมาเว้าให้พี่น้องฟังนำแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะให้ข้อมูลไปนำให้ความรู้ไปนำแล้วก็อันเบิ่งวิถีชีวิตของคนอยู่นี่ไปนำของแม่มาลอนนี่ล่ะค่ะก็อาศัยว่ายามเราไปหม้องหั้นหม้องนี้หมู่เจ้าก็ได้เห็น สถานการณ์บ้านเมืองเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะว่าอยู่ทางเยอรมันนี่เพิ่นอยู่เป็นจั่งใดเพิ่นเรือนซานบ้านช่องเขาเจ้าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะค่ะก็ อัน อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนำค่ะคันแม่มาลอนไปเที่ยวหม้องใดก็สิพยายามถ่ายคลิปให้เบิ่งนำแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันกับความรู้นำแหน่ ความ มีประโยชน์กับบ่มีประโยชน์ผสมผสานกันไปค่ะพี่น้อง เนาะพอดีมื้อนี้กลับมาแล้วก็หิวข้าวค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อวานนี้แม่ขุนเดชเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวมาฝากค่ะยังเหลือบักหลายหนึ่งเหลือหลายบ่ญ้อนหยังเด้บ่ญ้อนว่ามันแซ่บเลิกเด้ <laughs> ญ้อนว่ามันเค็มค่ะ <laughs> เหลือหลายกลับมาแต่เฮ็ดงานก็แบบหิวตาลายมาตอนนี้กำลังอุ่นอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งในนำกันเลยค่ะอยู่ในครัวว่าสิ แม่มาลอนก็สิอันนั้นอุ่นแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวแล้วก็ใส่ผักอีตู่นำค่ะพี่น้องให้ เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิคุยกันไปนำค่ะ ค่ะแกงผักขี้เหล็กตอนนี้ก็ฟดบกๆเลยค่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กอีหลีเด้อค่ะบ่ได้ตั๋ว <laughs> ขมขม ฮ้อนฮะ อัน ข่อยอุ่นซื่อๆดอกอันแม่ของแม่ขุนเดชเพิ่นเฮ็ดมากินมื้อวานนี่มันเฮ็ดมาสู่อยู่ห้องเนาะแล้วทีนี้อันกินบ่เบิดค่ะเนื่องจากว่ามันเค็ม <laughs> มันเลยเหลือหลายเหลือหม้อบักใหญ่หนึ่งคันผู้เพิ่นนั่นคันเพิ่นกินแล้วเพิ่นสิบ่กินอีกอะนะแต่ว่าข่อยนี่กินจนมันเบิดพู้นล่ะจั่งสิเซากิน เบิ่งติล่ะพี่น้องแกงใส่หนังงัวค่ะ <laughs> คักบ่หมู่เจ้าอยู่เยอรมันก็มีแกงเนาะแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆค่ะยั่วๆ เดี๋ยวตอนนี้กำลังอุ่นอยู่ค่ะ <laughs> อุ่นได้ที่แล้วก็มีผักอีตู่บ้านเฮานำค่ะพี่น้องหอมหอมผักอีตู่มาแต่บ้านเฮาอีหลีเด้เขาบ่ได้ตั๋ว <laughs> ผักอีตู่เขาเจ้าปลูกอยู่พี้ค่ะพี่น้องหอมคือกันกับผักอีตู่บ้านเฮามีกินมีอยากเบิดส่วนซุแนวค่ะพี่น้องอยู่นี่บ่ต้องย้านจ่อยค่ะบ่อึดแนวกิน <laughs> แนวกินหลาย มาค่ะพี่น้องอุ่นแล้วเรียบร้อยค่ะติ๊บข้าวใหญ่เขาก็มีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เขาติ๊บข้าวใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันเย็นค่ะพี่น้องเขาบ่ได้อุ่นแต่ว่าหิวข้าวนะค่ะสร้างหัวมันเถอะเนาะ มาค่ะพี่น้อง โอ้ยแกงผักขี้เหล็กสดร้อนๆค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวค่ะพี่น้อง สดแซ่บๆร้อนๆ เบิ่งดิค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ สด ร้อนๆ ไปเที่ยวกินกับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆแต่มันก็บ่มุมแนวกินบ้านเฮาค่ะเนี่ยแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวเนี่ย สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ของหากินยากค่ะ บ่ได้กินง่ายๆเดะ โอ้ยข้าวก็ได้ โอ้ยแซ่บๆๆหิวๆ มันมาแต่เฮ็ดงานแล้วก็หิวข้าวตาลายมา <coughs> แกงผักขี้เหล็กแม่คุณเดชแกงมาเมื่อวาน <coughs> ขนาดข่อยเติมน้ำมังหันอีก มันบ่เซาเค็มอยู่ เพิ่นว่ามันขมมันปรุงจั่งใดมันก็บ่นัวว่าซั่นปรุงไปปรุงมามันก็เค็มตัวบัด แต่ว่าก็แซ่บค่ะพี่น้อง นะพี่น้องมากินนำกัน ไหนกันหนังงัวขอกินซะก่อนนะค่ะจะคำสองคำเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ค่ะพี่น้องหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ มาตอบคำถามพี่น้องที่สอบถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเริ่มกันเลยค่ะพี่น้อง อัน แม่มาลอนขอย้อนรอยถอยหลังอีกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะแม่มาลอนนี่ ได้มีโอกาสได้เฮ็ดอัน ได้ไปเรียนหนังสือค่ะพี่น้องสายวิชาชีพของ คนเยอรมันอยู่นี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็อยากเอามาอันเว้าสู่พี่สู่น้องฟังบ่ได้ว่าเจ้าของเก่งนะคะพี่น้องอยากให้นำไปเป็นแนวทางเพื่อคนที่เพิ่นสนใจเนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC ที่เพิ่นสนใจอยากไปเรียนหนังสือต่อว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะ ค่ะ มีFC เพิ่นสอบถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะว่าการไปเรียนหนังสืออยู่พี้เพิ่นกำจัดอายุบ่ บ่ค่ะพี่น้องเพิ่นบ่จำกัดอายุค่ะวิชาชีพที่แม่มาลอนไปเรียนเพิ่นบ่จำกัดอายุและส่วนมาก เกือบจะทุกสายวิชาชีพเลยค่ะพี่น้องเพิ่นสิบ่กำจัดอายุคือบ้านเฮาสิมีลูกจักคนสิมีผัวจักคนเขาก็บ่ว่าค่ะพี่น้องอายุเท่าใดก็ไปเรียนได้ค่ะคนที่แก่ที่สุดในห้องข้อยน่ะอายุ45ปีค่ะตอนนั้นที่ไปเรียนเขาต้องไปเรียนตั้ง3ปีคนเด้ค่ะจั่งสิจบ เขาก็ยังเปิดโอกาสให้ไปเรียนแล้วเขาก็ได้หม้องเฮ็ดงานนำพร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นสิส่วนมากแล้วนี่เท่าที่รู้มา นอกเหนือจากสายวิชาชีพอื่นที่หมู่เจ้าอยากไปเรียน เขาบ่กำหนดอายุค่ะพี่น้อง คันเกิดว่า อันสุขภาพร่างกายเจ้ายังแข็งแรงอยู่เนี่ยส่วนมากก็ ไปเรียนได้ค่ะบ่ได้มีปัญหาบ่ได้เป็นข้อกำหนดค่ะพี่น้องไปเรียนได้ เนาะ แล้วก็ แม่มาลอนอายุเท่าใดจั่งซี้นะเพิ่นถามเข้ามาแม่มาลอนก็เฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แม่มาลอนก็40จะ41แล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้อันเรียนโดนบ่เรียน3ปีค่ะพี่น้องวิชาชีพที่แม่มาลอนไปเรียนเรียน3ปีเด้อค่ะเด้อ2ปีแรก บ่ได้เงินเดือนปีที่3ได้เงินเดือนค่ะ ได้เงินเดือนเท่าใดได้เงินเดือน อันตกมาฮอดใส่มือเจ้าแล้วสิตกอยู่ประมาณ ข้อยได้เท่าใดวะตอนนั้น ประมาณ1,000กว่ายูโรค่ะพี่น้องแต่ว่าคันเป็น ยังบ่ทันได้หักภาษีนี่ก็ประมาณ 1,500 1,600ค่ะ แต่ถ้าเจ้าไปเฮ็ดกับของอันเอกชนก็อาจจะได้หลายกว่านั้นค่ะประมาณ 1,700 1,800 ได้ค่ะพี่น้อง บัดนี้ มีสวัสดิการอิหยังแหน่ แม่มาลอนก็บอกพี่น้องไปเลยเนาะค่ะเนาะสายวิชาชีพที่แม่มาลอนเฮ็ดนี่สวัสดิการ ก็ส่วนมันเป็นมาตรฐานทั่วไปของการเฮ็ดงาน มันเป็นกฎหมายมันเป็นภาคบังคับค่ะบ่แม่นว่าเฉพาะวิชาชีพที่ข้อยเรียนเด้อ อันได้ holiday จักมื้อได้ holiday ประมาณ4อาทิตย์ค่ะพี่น้อง ต่อปี แล้วบัดนี้ก็วันหยุดที่แบบว่าเจ้าขาดป่วยจั่งซี้ต่างหากค่ะ บัดคันเฮ็ดงานล่วงเวลาได้เงินเดือนเพิ่มบ่ บ่ได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานล่วงเวลาเจ้าก็เอาเวลาที่ล่วงเลยไปน่ะมาเป็นวันหยุดเจ้าก็ได้ค่ะ สะสมไว้สะสมไว้แล้วก็มาคิดเป็นวันหยุดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่จ่ายค่าล่วงเวลาค่ะ และส่วนมากก็สิเป็นจั่งซี้นำค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าเฉพาะวิชาชีพที่ข้อยเฮ็ด แต่ลางอาชีพเพิ่นก็ให้ค่าล่วงเวลาค่ะ แต่ส่วนมากบริษัทส่วนมากอยู่นี่จะเฮ็ดประมาณว่าคันเจ้าเฮ็ดงานล่วงเวลาจั่งซี้ เจ้าก็สะสมเวลาไว้ไปเป็นholiday เจ้าก็ได้ค่ะ เป็นมื้อพักหยุดจั่งซี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ลาป่วยได้จักมื้อ ลาป่วยได้ประมาณ 20 มื้อค่ะ คันข้อยจำบ่ผิดเดะนี่ ได้ประมาณ 20 มื้อต่อปีลาป่วยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าขั้นว่าต้องป่วยหนักอีหลีจั่งใดนั่นก็ มันก็สิมีข้อกฎหมายลึกซึ้งลงไปอีกค่ะพี่น้อง อันนั้นเดี๋ยวแม่มาลอนไปหาข้อมูลซะก่อนแล้วก็สิมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเนาะ บัดนี้ สรุปแล้วก็คือว่าเงินเดือน ตอนที่หมู่เจ้าไปเรียนนี่ 2 ปีแรกบ่ได้เงินเดือน ปีที่ 3หมู่เจ้าได้เงินเดือน ตกอยู่ประมาณ 1,400 1,500 ยูโรค่ะ ตกอยู่ประมาณนี้เนาะ บัดนี้เงินเดือนหลังจากที่เรียนจบแล้วล่ะได้จักบาท ตกอยู่ประมาณ 2,700 2,800 ค่ะคันบ่ทันได้หักภาษีเด้อ 2,700 2,800 ยูโร คันบ่ทันได้หักภาษี แล้วก็เงินเดือนก็สิขึ้น 3 ปี 2 ปีหรือจั่งซี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ ขึ้นเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะค่ะ สวัสดิการได้คือกันกับตอนที่เราเรียนค่ะ คือมีวันหยุดให้ปีละประมาณ 4 อาทิตย์ค่ะ 28 มื้อ 28 มื้อหรือว่าประมาณเดือนหนึ่งซะพี่น้องตีไปประมาณนี้ล่ะ 28 มื้อหรือ 30 มื้อนี่ล่ะข้อยก็จำบ่ค่อยได้คัก แล้วก็ลาป่วยได้ประมาณ 20 มื้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดงานล่วงเวลาบ่ได้เงินค่ะ เฮ็ดงานล่วงเวลาได้สะสมไปเป็นวันหยุดของหมู่เจ้าต่อไปค่ะพี่น้อง อันนี้คือสวัสดิการของการเฮ็ดงานวิชาชีพของแม่มาลอนเนาะ แล้วก็สิคล้ายๆกับว่าคันสิเว้ากันตรงๆก็ประมาณว่าเป็นมาตรฐานสวัสดิการแรงงานของคนเยอรมันค่ะพี่น้องบ่แม่นเฉพาะสายวิชาชีพนี้เนาะ อาจจะเป็นอาชีพอื่นก็ประมาณเดียวกันค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเจ้าก็ถึงเห็นว่าเอ้าฝรั่งเขาคือหยุดไปเที่ยวบ้านเราได้โดนแท้ คนไทยเนี่ยเฮ็ดงานเบิดปีเบิดชาติ ได้วันหยุดบ่ลาก็ยาก พักร้อนก็บ่ได้ติดต่อกัน3ที่4อาทิตย์จั่งซี้ยากค่ะแม่นบ่แม่นบ่พี่น้องอยู่บ้านเราน่ะแต่อยู่พี้เพิ่นให้เป็นแบบนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนอยู่พี้หลังจากที่เพิ่นมีวันหยุดพักร้อนนี่เพิ่นก็สิไปเที่ยวค่ะพี่น้องมีโอกาสเพิ่นก็สิพากันไปเที่ยวค่ะบัดนี้ มีคำถามอีหยังอีกล่ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็ตอบหลายคำถามอยู่เด้นี่ ตอบเกินอยู่ อันเพิ่นบ่กำหนดอายุเด้อค่ะว่าหมู่เจ้าสิอายุเท่าใด อายุ 40 ปีแล้วไปเรียนได้บ่ สายวิชาชีพที่ข้อยไปเรียนนี่ เรียนได้ค่ะพี่น้อง บ่ได้ย้าน ขอให้เจ้ามีใจฮัก แล้วก็เอกสารทุกสิ่งทุกอย่างผ่าน เอกสารการศึกษามาแต่เมืองไทย คันเจ้าเปรียบเทียบวุฒิแล้วอยู่ประเทศเยอรมัน เจ้าจบ ป.6 Grundschule ของอยู่นี่ก็คือ ป.6 เจ้าก็สามารถที่จะไปเรียนต่อสายวิชาชีพที่แม่มาลอนเรียนได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องมี B2 นำเด้อค่ะเด้อ อัน B2 B2 นี่ก็หมายถึงระดับของการศึกษาภาควิชาภาษาเยอรมันค่ะ ที่หมู่เจ้าเรียนอยู่พี้ สอบผ่านบ่ ได้ใบประกาศบ่ Zertifikat บ่ แล้วก็เอามาบวกรวมกันค่ะ เป็นหลักฐานในการไปสมัครการศึกษา แล้วคันผู้ใดมีคำถาม สิไปสมัครจั่งใด อิหยังไปจั่งใด เดี๋ยวคลิปหน้าแม่มาลอนสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ แม่มาลอนเคยเว้าอยู่คลิปก่อนล่ะค่ะ ว่าสิเตรียมตัว คันหมู่เจ้าสิเตรียมตัวไปเรียนนี่ หมู่เจ้าต้องเตรียมตัวจั่งใด สิไปสมัครจั่งใด สมัครเมื่อตอนใด จั่งซี้นะค่ะ คันผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง อยากฮู้ก็สอบถามกันเข้ามาอีกได้ค่ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่มาลอนก็สิเฮ็ดเป็นคลิปออกมาเป็นคอนเทนต์ให้หมู่เจ้าเบิ่งเจาะจงเข้าไปอีกเนาะ สำหรับคนที่เพิ่นบ่ทันได้เบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังอกกำลังใจให้แม่มาลอนแหน่ แล้วก็พ้อพบกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ